ก่อนจะติดตั้งถังเก็บน้ำหรือว่าติดตั้งถังบำบัดน้ำเสียเนี่ยเราควรจะตอกเสาเข็มหรือไม่นะครับ วันนี้ผมจะมาให้คำตอบนะครับ วิธีการดูนะครับว่าเราควรจะตอกเสาเข็มหรือไม่ตอกเสาเข็ม อันนี้จะขึ้นอยู่ที่หน้างานเป็นหลักนะครับ สมมุติกรณีโครงการที่อยู่ติดแม่น้ำหรือว่ามีดินเลนนะครับ อันนี้เราควรจะลงเสาเข็มนะครับ ซึ่งลงหรือไม่ลงเนี่ยอีกประเด็นหนึ่งก็คือเราควรจะเก็บดินนะครับไปตรวจสอบความหนาแน่น หรือเขาเรียกว่าทำการ soil test นั่นเอง ถ้าเกิดค่าที่ออกมามีความหนาแน่นน้อย อันนี้เราควรจะตอกเสาเข็ม แต่อีกกรณีหนึ่งนะครับ สมมุติเราจะติดตั้งถังเก็บน้ำที่อยู่บนภูเขาเลยนะครับ หรือว่ารีสอร์ทที่อยู่ติดภูเขามีหินเยอะแยะนะครับ อันนี้เราก็ควรจะทำเฉพาะฐานแผ่นะครับ เทฐานมีที่มีความหนา ยี่สิบถึงสามสิบ เซน อันนี้ก็เพียงพอแล้วครับ เพราะว่าเราตอกเสาเข็มไม่ได้ เพราะดินข้างล่างมันแข็งนั่นเอง อันนี้ก็เป็นคำตอบได้ว่าการจะตอกเสาเข็มหรือไม่ตอกเสาเข็มให้ลูกค้าพิจารณาดูที่ดินหน้างานเป็นหลักแต่ละโครงการแต่ละจังหวัดครับผม